สวัสดีครับททบห้า เอช ดี วัน และ เอ เอส พี นะครับนำชมมาติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลรีโว่ไทยลีกครับเป็นแมตช์ที่ ห้า ของฤดูกาลนะครับไปกันที่สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาจังหวัดนครราชสีมานะครับติดตามชมเกมคู่ระหว่างทีมนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี พบกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับในส่วนการบรรยายครับมีผมยุทธชัยจิรขวัญฉายและคุณรัชนิพงศ์วรสลินรับหน้าที่ครับ
ครับสำหรับเจ้าถิ่นนครราชสีมาครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสี่ครับเตะไปสี่นัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับ
ดักไว้ได้ครับลุยใหม่แทงมาลูกนี้แล้วก็ได้ปั่นบอลหนึ่งศูนย์ไปเลยครับ จังหวะแปรของสิริมงคลจิตบรรจงนะครับ ขอให้เป็นรัชนาถอรัญญไพโรจน์ครับโอ้โหนี่ยิงอีกแล้วนะครับสี่ประตูเข้าไปแล้วครับสำหรับทางรัชนาถครับ
โอ้ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ฟอร์มดีจริงๆครับสำหรับรัชนาถอรัญญไพโรจน์นะครับ สองนัดที่ผ่านมาเนี่ยทำสามประตูครับนี่ประตูที่สี่ของเขาในฤดูกาลนี้ครับดูครับ บอลดีดกลับมาให้ของไดโลเอาเวแล้วปั่นโอ้โหยังกับยิงฟรีคิกเลยครับ คือเป็นนักเตะที่ยิงลูกตั้งเตะได้ดีอยู่แล้วครับแล้วยิงลูกนี้เนี่ยเหมือนตั้งปั่นฟรีคิกเลยครับแล้วก็ เสียบเสาประตูเข้าไปครับโอ้โหธนชัยหนูราชหมดสิทธิ์ครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับทางฝั่งสุพรรณบุรีพลิกขึ้นนำเลยครับ
นัดที่แล้วเจอท่าเรือหนึ่งจุดโทษหนึ่งฟรีคิกนะครับโอ้โห วันนี้ก็ยิงได้อีกแล้วครับ จริงๆก็สองเกมแรกไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับก็เพิ่งจะมาลงสนามให้สุพรรณในนัดที่สามครับโอ้แล้วก็เล่นดีต่อเนื่องจนนี่คือนัดที่ห้านะครับ
โอ้โหฟอร์มดีแบบนี้เนี่ยมีโอกาสครับที่มาโนโพกลิ้งจะเรียกไปติดทีมชาติครับรัชนาเนี่ยถือว่าเล่นดีจริงครับในช่วง สามสี่ นัดหลังครับ
เมธีครับเปิดจัดมาให้อามาดูอัตตารา อย่างได้ละซาเนกปั่นซ้ายด้วยโอ้โหเกือบเสียบใต้คานครับ เป็น super save ของพาติกเดโต้ครับ
โอ้โหเกือบส่งเข้าประกวดได้เหมือนกันครับลูกนี้ครับปั่นด้วยซ้ายข้างถนัดของซาเน่ครับโอ้โหนี่เข้าแน่นอนครับ ถ้าเดโต้ไม่ปั่นครับดูครับนี่ครับที่เด็ดของเขานะครับจะเป็นลักษณะนักเตะที่ยิงไกลได้ดีครับแล้วก็ยิงจังหวะที่ต้องเซฟครับพาทริกเดโต้
ซาฮาเนก ไหลให้ เดชา เดชาเปิดลูกนี้กลับมาซาเนกเข้าซ้ายแล้วยิงด้วยโอ้โห เฉียวไปนิดเดียวครับ แม่เข้าซ้ายนี่ได้ลุ้นทุกจังหวะนะครับมาโกซาเนก
เป็นโอกาสอีกครั้งของมาโกซานเน่ครับจังหวะนี้ บุกมาทางด้านขวานะครับแล้วเปิดเข้ากลางไปแล้ว
อืม
ได้ยิงด้วยซ้ายข้างถนัดโอ้โหจังหวะ ไหลเนี่ยเป็นประลองนะครับ มาอยู่ทางด้านขวาเฉยเลยครับประลอง แล้วก็เปิดให้กับซาเนกได้ปั่นครับโอ้โหนี่โอกาสอีกครั้งหนึ่งครับที่น่าจะได้ประตูของนครราชสีมาครับ
นะครับ อ่าครับซาเน็กเบิ้ลเร็วลูกนี้ยังไงครับ โอ้ถึงบอลก่อนด้วยแล้วกำลังจะเข้าครับแต่ว่าโอ้สกัดตรงเส้นประตูเลยครับจังหวะของอามาดูอัตทาร่าครับแต่ว่าติดคนนี้ครับ ณัฐพลมาลาพันธ์ไม่ยอมครับ
โอ้ดูครับเบิ้ลให้สวยมากครับ ซาเนกแล้วก็เอามาดูกระดกข้ามตัวเดโต้ไปแล้วแล้วก็โอ้โห ณัฐพลมาลาพันธ์มา super save ครับ นี่ครับบอลกำลังจะเข้าอยู่เลยครับ กาจังหวะดีมากแล้วก็เตะด้วยขวาครับโอ้โห
หูเหลี่ยมนี้นี่กระโดดเตะเมื่อคู่เนี่ยดีไม่ดีอาจจะเข้าโกลตัวเองได้นะครับโอ้เหลี่ยมดีมากครับกะจังหวะแม่นจริงๆครับณัฐพล หาครับฟรีคิก ลูกนี้ก็เปิดทิ้งครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบสี่ห้านาทีแรกครับครึ่งหลังครับนครราชสีมามาสด้า เอฟซีครับ เปลี่ยนมาบุกจาก ขวาไปซ้ายนะครับทางหน้าจอ ส่วนปาลองที่ถูกเปลี่ยนไปก็เป็นคนที่โดนใบเหลืองเดียวในช่วงครึ่งเวลาแรกด้วยนะครับปาลองสาวันดีครับแบ็กซ้ายของเจ้าถิ่นอ่าครับอามาดูได้กลับตัวจริงลูกนี้แต่ว่าไปตรงตัวพาติกเดโต้ครับ
แหมถือว่าทำกันได้ดีครับสุดท้ายได้จบครับลูกยิงของอามาดูออทาร่าครับแต่ว่ายังตรงตัวของแพทริกเดโต้ดีครับ โอ้โหตรงกรอบเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ยังแน่นอนครับจังหวะของเดโต้
อ่าครับลุยต่อครับมาทางซ้ายที่อดิศักดิ์อดิศักดิ์เปิดเรียดไปลูกนี้เอ้าสไลด์พลาดแล้วโอ้โห มีเบียดล้มลงไปครับแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรนะครับ อือหืออามาดูออตทาร่าครับไปล้มในกรอบเขตโทษจังหวะเปิดจากด้านซ้ายของอดิศักดิ์หานเทศครับ
มีพลาดอยู่หนึ่งคนครับนี่ครับณัฐพลครับแย่ไม่ถึงบอลบอล แค่บอลมันเป็นกระดอนครับแล้วก็ไปข้ามเท้าของ ณัฐพลแล้วบอลมาถึงหน้าประตูครับแล้วโอ้โห คือเอามาดูเนี่ยก็ชาร์จไม่โดนแล้วไดสุเกะซาโตะเนี่ยก็เข้ามาอัดด้านหลังเอามาดูอีกทีครับ นี่ครับบอลมันกระดอนพอดีครับ
โอ้โห
<laughs> ไม่โดนครับ แล้ว จังหวะนี้ก็ได้ยากครับจุดโทษเพราะทางอามาดูเนี่ยชาร์จไม่โดนบอลด้วยนะครับ
ถือว่า เอาแล้วครับขอไปดูเองครับโอ้โหแบบนี้มีเขาครับ
อืม
มีเขามีโอกาสที่จะเป็นลูกจุดโทษนะครับ
วี อาร์ นะครับนี่ครับจะมีมุมอื่นเพิ่มด้วยครับ แล้วดูว่าไดสุเกะซาโตะเนี่ยไปเข้า
ดูมุม
อันนี้ก็น่ากลัวครับ
ดูดูมุมนี้เนี่ยซาโตะเนี่ย
ครับ
ถือว่าไปเสียบแต่ว่าทางอามาดูเองก็เหมือนจะล้มแล้วก็ไม่ถึงบอลอยู่แล้วด้วยนะครับ
อืม
ครับเอาละครับดูเสร็จแล้วครับ
อืม
ทีนี้ก็ต้องลุ้นครับว่าจะเป็นลูกจุดโทษหรือเปล่า ช็อตสำคัญเลยครับ อืมเป่าจุดโทษให้กับทางนครราชสีมามาสด้า เอฟซี นะครับ ก็มองว่ามีการเสียบกันจริงนะครับ ไดสุเกะซาโตะนะครับไปทำฟาวล์ ในกรอบเขตโทษนะครับ
อืม นี่ครับก็มีการปะทะกันนะครับก่อนที่ บอลเนี่ยจะเลยผ่านทั้งคู่ไปนะครับ ผู้ตัดสินมองว่าเป็นการฟาวล์นะครับแล้วก็ เดี๋ยวดูว่าซาโตะจะโดนอะไรหรือเปล่านะครับ
ซาฮาเนกครับดวลกับพาทริกเดโต้ ลุ้นประตูตีเสมอครับซ้ายของซาฮาเนกยิงลูกนี้เอ้าวิ่ปัดได้แต่ว่าบอลก็ยังแรงพอเข้าประตูไปครับตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนาทีที่หกสิบสามครับ
เอาแล้วครับนครราชสีมากลับเข้าสู่เกมนะครับ ประตูที่สองของซาเนกในฤดูกาลนี้นะครับ แล้วก็ส่งให้เจ้าถิ่นครับตามตีเสมอแล้วมีโอกาสที่จะเก็บสามแต้มได้เหมือนกันครับ ดูครับจังหวะยิงเนี่ย เซฟได้นะครับพาทริกเดโต้ครับโอ้โหแต่ลูกมันแรงมากนะครับปัดไม่อยู่ครับ คือยิงไม่ห่างตัวมากครับยิงไม่ดีมากแต่ว่าด้วยความแรงครับเลยผ่านมือเดโต้เข้าไปครับ
เดโต้นี่เสียดายสุดๆเลยครับอ่ามือซ้ายครับปัดได้แล้วครับแต่ว่าปัดโดนไม่เต็มใบนะครับ
ลุ้นครับแม่ ก็อย่างที่เรียนไปครับว่าเปิดให้แฟนบอลกลับเข้าสนามได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้ ก็ไม่อยากจะแพ้ต่อหน้าแฟนบอลครับ
สกอร์ก็กลับมาเท่ากันแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับกลับสู่เกมได้อีกครั้งนะครับสำหรับทีมเจ้าถิ่นเป็นนาทีหกสิบสองนะครับมาโกซาฮาเนก เฉลิมพงศ์มีบวกครับแล้วก็มีผู้เล่นของสุพรรณบุรีเจ็บด้วยนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ได้เป่าฟาวล์ครับแล้วเป็นเกมโต้กลับของเจ้าถิ่นครับให้มาคาริคารีเข้าซ้ายจริงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ แซงนำสองประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหความเม่คาริคารีครับประตูแรกของเขากับรีโวไทยลีกครับ
นี่ครับ จุๆเลยครับแม่อย่าวิจารณ์ผมเยอะครับนี่ครับ ประตูแซงนำนะครับภายในสองนาทีครับนครราชสีมาแซงนำสุพรรณบุรีแล้วครับสองต่อหนึ่งแต่เดี๋ยวต้องดูครับว่าโอ้โหร้องไห้เลยครับแฟนบอล เพื่อนบอกอย่าลืมใส่หน้ากากครับแม่ เดี๋ยวต้องดูย้อนหลังนิดนึงครับว่าผู้ตัดสินจะว่ายังไงจังหวะเหมือนจะฟาวล์ก่อนหน้านี้ครับแต่ว่าเล่นไปแล้วครับ แล้วก็เป็นคาริคารีครับจับด้วยซ้ายแล้วแต่งยิงผ่านมือเดโต้เข้าไปครับ
ใช่ครับมันมีจังหวะที่เฉลิมพงษ์เกิดแก้วเนี่ยตัดบอลได้นะครับแล้วมันก็ก้ำกึ่งว่าฟาวไม่ฟาวผู้ตัดสินเนี่ยไม่ได้เป่านะครับแล้วโต้กลับมาก็เนี่ยนะครับ จบด้วยซ้ายของความเมคาริคารีครับ ยิงผ่านมือแพทริกเดโต้เข้าไปครับ กลายเป็นนครราชสีมามาสด้า เอฟซีครับพลิกนำสองหนึ่งเลยครับ เปิดมาแล้วโอ้เช็ดแม่นเลยครับลูกนี้อ่าแล้วครับทางซ้าย อับดุลฮาฟิสครับอับดุลฮาฟิสยังไงแล้วก็ช้าเกินไปครับอู้จังหวะสุดท้ายนี่ยังติดติดขัดอ้าวยังได้อยู่แล้วซาฮาเนกแต่งซ้ายยิงลูกนี้ไปตรงตัวพาดิกเดโต้ครับอู้วันนี้ยิงคนเดียวนี่ต้องมีห้าครั้งเลยครับมาโกซาฮาเนก
แม่แต่ครั้งนี้ก็ยังไม่ผ่านครับ แม่ถ้าไม่ใช่ลูกโทษเนี่ยยังผ่านมือของคนนี้ไม่ได้นะครับลูกยิงของซาเนก
อ่านะครับซาฮาเนกมงลูกนี้ไม่ดีครับกลับมาเล่นได้แล้วนะครับมาโกซาเนก เหลืออีกไม่ถึงยี่สิบวินาทีครับน่าจะโอกาสสุดท้ายนะครับเดโต้ทิ้งยาวมา คาราบูเอมงเช็ด บอลเป็นเหลี่ยมของนฤพล เปิดหนุนมาอีกทีนึงก็ไม่ดีครับแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวครับ จบเก้าสิบนาทีครับนครราชสีมามาสด้า เอฟซี เอาชนะสุพรรณบุรี เอฟ ซี ไปสองประตูต่อหนึ่งครับ
ครับก็ได้ประตูจากทางด้านของสุพรรณนะครับนำก่อนครับรัชนาถนะครับนาทีที่หกแต่ว่านครราชสีมาครับตีเสมอจากมาโกซานเอกนาทีที่หกสิบสองแล้วก็มาได้ประตูชัยจากคาริคารีครับนาทีที่หกสิบสี่ครับ
วันนี้ก็หมดเวลาสำหรับการถ่ายทอดสดแล้วนะครับเราสองคนแล้วก็ทีมงานทุกคนลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ